จับก้อยก้อยไอจะขยี้อยู่ให้แหลกน้องเจ้ยจัดไป
มาเลยพี่หมี สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องพี่หมีกับน้องเจ้ยค่ะ วันนี้นะคะน้องเจ้ยจะมาทำก๋วยจั๊บค่ะทุกคน ซึ่งพี่หมีนะคะ เป็นคนที่คลั่งไคล้แล้วก็ชอบกินก๋วยจั๊บมากๆเลย แต่น้องเจ้ยอ่ะไม่เคยทำก๋วยจั๊บมาก่อนเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะน้องเจ้ยมีตัวช่วยดีๆ นี่เลย ก๋วยจั๊บก้อยๆโอเคทุกคน อร่อยง่ายๆนะคะ แค่ 5 นาทีนะ ไปดูวิธีการทำกับน้องเจ้ยเลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปต้มนะคะ ทุกคน น้ำก็จะใส่ประมาณ 450 ml นะคะ ทุกคน ก็น้องเจ้ยก็จะใส่ประมาณเลยครึ่งขวดมานิดนึงนะคะ ทุกคน ใส่น้ำลงไป โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็รอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บค่ะ โอเคค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ หลังจากนั้นน้องเจ้ยก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปหมดเลยว้าว ใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็ให้ผงปรุงรสเขาละลายสักนิดนึง หลังจากนั้นน้องเจ้ยก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไป แล้วก็พี่หมีเป็นคนที่ชอบกินไข่นะคะ น้องเจ้ยก็จะใส่ไข่ให้พี่หมีด้วย1ฟอง ตอกไข่ ใส่ลงไปฟาบโอเค หลังจากนั้นนะคะ น้องเจ้ยจะต้มก๋วยจั๊บทิ้งไว้ 3 นาทีค่ะทุกคน โอเคเพื่อนๆ เส้นสุกแล้วนะคะ 3 นาทีแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปจัดจานให้พี่หมีก่อน เดี๋ยวไปเสิร์ฟพี่หมีกัน โอเคเพื่อนๆ หลังจากที่ตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ เราก็จะมาเทเครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ทุกคน ง่ายมากนะ ใครบอกว่าทำก๋วยจั๊บยุ่งยากนะ ต้องมาเจอจับไกลๆทุกคน ง่ายเวอร์นะคะ อันนี้ก็จะใส่ให้พี่หมีแบบ ให้พี่หมีไปคนเอาเองนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย นี่กระเทียมนะคะ ทุกคน เขามีทุกอย่างเลยอ่ะ มีฮอด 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 โอ้มีฮอด
เออมีฮอตอีหยังว่าไปโลด
เขามีทุกอย่างเลยนะมีกระเทียมด้วยทุกคน มีกระเทียมด้วยนะ กระเทียมเจียวนะ แล้วก็มีหมูยอนะคะ ทุกคน มีฮอดละซันโอ้ขออภัยในความแบบตกลาวน้องเจยนะจ้า
เลิกเล่าเป็นอย่างดอก
หลังจากนั้นนะคะ
เราเป็นคนอีสานเนาะ
ทุกคนก็จะโรยผักนะคะลงไปนะสวยๆว้าว เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวน้องเจ้ยก็จะเอาไปเสิร์ฟให้กับพี่หมี ชิมนะทุกคน โอเคหรือเปล่า นี่จ้า
อืมน่ากินนะ
ก๋วยจั๊บยั่วๆจ้า ก๋วยจั๊บยั่วๆจ้า
อยู่ไหนยั่วๆใส่สิกูจับไปยั่ว
เหวเหวเออยั่วยั่วฮึบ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 
โอเคเพื่อนๆ เราเอามาเสิร์ฟให้พี่หมีแล้วนะคะ เราก็จะให้พี่หมีลองชิมดูนะ
เหมือนซื้อจากร้านเลยนะน้องเจ้ยแอบไปซื้อจากร้านมาหรือเปล่า
ใช่ไหม ไม่เป็นการทำก๋วยจั๊บน้องเจ้ยครั้งแรกนะทุกคน
ฉัน ขอชิมที่น้ำซุปก่อนเลยนะ
โอเค
หอมนะจะกินแล้วนะ
เอาเลย เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง
น้ำซุปโอ้กลมกล่อมว่ะมีความเค็มนำแล้วก็มีความหวานนิดนึง
ธรรมดาฝีมือน้องเจ้ยเอง
โอ้โหฉีกซองใส่
<laughs>
เฮ้ยคือคนจริงๆน้ำซุปอร่อยเลยนะ ขอชิมอีกคำหนึ่ง
ได้ เป็นไง
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
ว้าว
สุดยอดจริงๆ
ใช่ไหม
มาดูที่เส้นกันบ้าง
มาดูที่เส้นนะคะ
เส้นนี้ต้มกี่นาทีนะน้องเจ้ย
3 นาที ตามซองเขาบอกเลย
3 นาทีนะ แต่ถ้าเอาเข้าไมโครเวฟแบบ7 นาทีนะเพื่อนๆใช่
ใช่ก็สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะคะ
ร้อน
โอเค
หมูยอเขาก็มีมาให้เลยนะใครอยาก
ใช่
หั่นใส่เพิ่มเติมอีกก็ได้นะทุกคน
หรือใครอยากแบบเพิ่มเครื่องอะไรเนาะสามารถแบบเพิ่มได้เลยเนาะพี่หมี
ใช่เลยใส่พงใส่ผักอะไรก็ได้เพิ่มเลย่
ใช เป็นไง
เส้นนุ่มดีนะทุกคนก็ดีเลยน้องเจ้ย
ใช่ไหมเส้นเหนียวนุ่มนะ
ยังจะมืออาชีพอ่ะซื้อจากร้านมาหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าน้องเจ้ยทำเองนะนี่
ทำจากอะไรนะ
จับกี่ก้อย
อร่อยว่ะ
อร่อยใช่ไหม
ไม่ได้นะช่วงเนี้ยเหมาะมากเลยที่จะมีจับไว้ก้อยไว้ติดบ้านนะทุกคน
ใช่แล้ว จับใกล้ๆอร่อยได้ทุกบ้าน ไปตำกันนะเพื่อนๆ4 ซอง 120 บาทจ้า
ก้อยก้อยแก้ว
โอเค ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามกด
กดแชร์
Subscribe กดกระดิ่งกดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆในทั้ง Facebook และก็ YouTube นะคะพี่หมีกับน้องเจ้ยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย